เอาท่านให้เขาเปิดหมด
ก็ทำเงินห้าร้อยมาสิ
ห้าร้อยเมื่อเช้านี่พวกพ้นออกไป
ไหนตาจ๋าไปไหนตาจ๋าตาจ๋าตาจ๋าไปไหน ฮะ
แปดเก้า
หรือจะไม่นับคักนะแต่หน่อหมาโหดเท่าไรก็ได้
ไม่ได้เงินเหรียญมาได้อีนี่
ตาจ๋าอยู่ไหนตาจ๋า
อ่ะ ไอ้หกละ เออมาได้หรอกเนาะลูกเนาะมา เออมามามา ไปใส่ลูกไปใส่โอ้ยายไปอยู่ยายไปอยู่ เออจับเป้จับเป้โอ้อย่าเฝ้าอัดอย่าเฝ้าอัด โอ้ยเปิดให้ข่อยก้อนแน่ มาว่ามามาออกมา
แล้วข้างนอกนี้หยังแกะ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 อยู่
เออ เออ
เรื่องวะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข่อยสิล้างใส่ตู้เย็นไว้ มันบ่ค่อยมีดอกเด้
เจ้ากิน
ข่อยสิไปฝากดองข่อย ก็จะให้เจ้ากินสองถุง
กูว่ากินเอาไปด้วย
เออ แล้วพวกกินข่อยก็กินเป็นอยู่
เจ้าไม่เคยก่อยแค่
เบิ้งผลเบิ้ง เออไปเอาใส่ อย่าระวังตกตกตก ตกมันสิตก
นั่นเรามองมัน ที่หันมันได้
ไม่ได้ดอกว่าได้ดอกว่าได้ดอกว่าได้ เออคืนเข่าเลยเข่าเลย เออเข่า เออเอาเข่าในกระมังเออนั่งลง เอา
กินหอย
เออผู้ใดสิยู่ละบัดนี้
ตา
ย้ายติยู่
ปืนเต็ม
ใจสิเลือดขึ้นมันละมันหันใจบ่อิ่มเลย
เอามาเข่าเอาเข่าได้นี่ย้ายสิยู่เร็วๆไม่ต้องเอาสายยาง สายยางไม่ต้อง เอา เออ ลงไป
ไปอนามัย
เออ ลงย้ายสิยู่
แมน
เอา อยากกระเจ้ากันนั่น <laughs> รถยี่ห้อไหมนี่นี่เออเอาไปมานะเอาไป
มันถือว่าแตก
เออเห็นบ่เสาได้บ่นั่น
ผมบอกว่า
เห็นบ่รถไม่คอยน่ะบายบายเพื่อนดู
เฮ็ดทางคุณไม่เฮ็ด
บายบายเพื่อนแน่นั่น หวัสดีจ้าเพื่อนก่อน หวัสดีจ้า
ทางน้อง
หวัสดีจ้าแม่น้องพลอย
ทางน้องไม่เฮ็ดแซ่บๆเนาะ
ก็สั่นรถออกก็ได้หวัสดีจ้าก่อน จ้า